ฮัลโหลมาหวัดดีกันอีกแล้วนะคะ มามาหวัดดีกันก็นำเสนอเครื่องสักหน้าหกกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า เครื่องสักหน้าหกชุดนี้ค่อนข้างจะยาวนะคะ ลูกค้านะ ยาวไปจนถึงสิบห้าศอกกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าสิบสองศอกสิบศอกเก้าศอกหกศอก ห้าศอกนะคะ ลูกค้าที่สั้นสุดคือห้าศอกนะคะ ทั้งหมดมีอยู่แค่หนึ่งตรงนะคะสำหรับหน้าหกนะคะ ลูกค้านะ มีอยู่ทั้งหมดสามสิบสองตัวนะคะ ลูกค้า มีอยู่สามสิบสองตัว ทั้งหมด จะได้อยู่ที่ สามร้อยเก้าศอกนะคะสำหรับหน้าหกนะคะ สามร้อยเก้าศอกเรามาจัดโปรนำเสนอ ศอกละ ศอกละแทนแทนแทนนะคะ ลูกค้า ลูกค้าอยากได้ศอกละเท่าไหร่เอ่ยนะคะ ลูกค้านะ มาเรามานำเสนอแค่ศอกละ ร้อยกันแล้วกันนะคะ ลูกค้าศอกละร้อยนะปกติเราขายอยู่ที่ศอกละร้อยยี่สิบนะคะ ลูกค้านะ เรามาจัดโปรนำเสนอแค่ศอกละร้อย อ่ะสำหรับ ความหนาอ่ะลูกค้ามาดูนะคะ ความหนาก็คือเกือบสี่เซนก็มีนะคะ ลูกค้า เกือบสี่เซนนะคะโอ้ย ทำไมออกยากจังนะครับ โอ้ย สี่เซนแล้วก็ อ่ะ สามเซนนะคะ ลูกค้านะคะสามเซน ส่วนมากก็จะอยู่ที่เอ่อ สามเซนนะคะ ลูกค้านะ ความหนาจะอยู่สามเซนนะคะ ส่วนอ่าสิบห้าศอกสิบห้าศอกอยู่กี่เซนเนาะ โอ้อยู่เกือบสี่เซนนะคะ ลูกค้า เกือบสี่เซนนะคะ สำหรับความยาวสิบห้าศอกนะคะ ชุดนี้ อ่ะ ศอกละร้อยโอ้โหจัดได้จัดเลยนะคะหน้าหกศอกละร้อยลูกค้า ค่อนข้างถูกมากๆถึงมากที่สุดนะลูกค้านะ ทั้งหมดมีอยู่สามร้อยเก้าศอกก็จัดโปรไปเลยนะคะศอกละร้อยก็ไม่ขายนะลูกค้าเอาไป ศอกละร้อยก็ยังไม่ขายนะลูกค้า เอาไปเลย นะคะ ตรงนี้จัดไปอยู่ที่สามหมื่นนะลูกค้านะสำหรับหน้าหก สามหมื่นตกอยู่ที่ศอกละเก้าสิบเจ็ดบาทปะ คือมันมันลงตัวแบบตัวเลขกลมๆนะลูกค้านะ ตัวเลขกลมๆที่แบบว่าเราไม่ต้องแบบ อะไรมากมายนะคะคือสามหมื่น ก็ตกอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดบาทนะคะ ลูกค้านะต่อหนึ่งศอกนะคะ ลูกค้าจัดได้จัดเลยนะคะสำหรับหน้าหกนะคะ โคตรถูกแล้วก็โคตรจะสวยเลยนะคะสำหรับหน้าหกนะคะ ลูกค้านะ สวยงามนะคะ ต่อมามาจัดหน้าสามกันนะคะ ลูกค้านะ หน้าสาม ซึ่งความยาวก็จะอยู่ที่เอ่อ สี่ศอกขึ้นไปนะคะ ลูกค้า สี่ศอกห้าศอกไปจนถึงแปดศอกสิบเอ็ดศอกสิบศอก แล้วก็สิบสองศอกนะคะ ลูกค้านะ คือเหมือนกับว่ามีความยาวคละกันไปหมดเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับไม้เก่านะคะ ลูกค้าดูความงามข้างๆเป็นไงคะลูกค้านะ อ่าดูความงามข้างๆอ่าหน้าสามนิชาบอกเลย อาจจะแบบว่า คือคือเกินสามอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างกรณีนี้เห็นไหมคะสามครึ่งอย่างนี้นะคะสำหรับ สำหรับหน้านะคะสามครึ่ง อะไรนะคะสามครึ่งเห็นไหมคะ แต่บางตัวนะคะ บางตัวก็คืออ่ะ ไม่ถึงสามนิดหน่อยนะคะ ลูกค้า บางตัวก็จะอยู่ที่สองครึ่งนะคะ ลูกค้านะ อันนี้บางตัวจะอยู่ที่สองครึ่งนะคะ พอดีว่านิชาจัด มาเป็นแบบว่าประมาณว่าอ่าลูกน้องอะคือตัดหลายคนจัดนะคะ ลูกค้า เลยก็ต้องมาจัดโปรให้ถูกลงไปนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่าแต่ความหนาเขาได้นะลูกค้านะ ความหนาบางตัวก็จะสี่เซนเลยนะเห็นไหมคะ ความหนาเขาได้ สามเซนสี่เซนอย่างเงี้ยได้นะคะ ลูกค้า ความหนาเขาจะได้เลย นะคะ อ่ะ สำหรับชุดนี้เรามาจัดโปรถูกๆกันเลยนะคะ ลูกค้า คือค่ากันนะคะ อ่ะลูกค้ามาดูนะคะ เนี่ยบางตัวเนี่ย สามครึ่งอย่างเงี้ยนะคะนี่สามครึ่งเราก็แค่เราก็คิดแค่หน้าสาม บางตัวนี่จะสี่อยู่แล้วนะคะ ลูกค้า มันเป็นอย่างนี้นะคะ คือค่ากันไปนะคะ ลูกค้า ก็อย่าว่ากันนะคะ ถ้าว่าเอ่อแค่สองครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะจัด อ่าจัดเหมา จัดเหมาจัดโปรถูกให้นะคะ ลูกค้านะ เรามาจัดโปรเหมาถูกกันแล้วกันนะคะ ลูกค้าสำหรับหน้าสามนะคะ ลูกค้านะ หน้าสามนี่จะมีทั้งหมดอยู่ร้อยสี่ตัวนะคะ ลูกค้า ร้อยสี่ตัวนี่นิชาแถมไปตัวก็เป็นร้อยห้าตัวนะคะ ลูกค้าแถมข้างบนไปตัวหนึ่งนะคะ ทั้งหมดร้อยห้าตัวทั้งหมดจะมีอยู่หกร้อยสิบหกศอกนะคะ ลูกค้า ตรงนี้คือหกร้อยสิบหกศอกนะคะ ลูกค้านะ เรามาจัดโปรกันแบบ ถูกๆกันไปแล้วกันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย จัดไปเลยหมื่นห้านะคะ ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตรงนะคะ ลูกค้า ห้าตรงหมื่นห้ามามาคิด มาคิดกันแบบสดๆเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ ทั้งหมดคือหมื่นห้าโอเค อ่าหมื่นห้าก็ หกร้อยสิบหกศอกนะคะ ลูกค้า โอ้โห ตกศอกละ ยี่สิบสี่บาทลูกค้า ลูกค้าหาได้ไหม <laughs> ศอกละยี่สิบสี่บาทนะคะ ลูกค้า ไม้สักหน้าสามนะคะ ลูกค้า หน้าสามหน้าสามครึ่ง หน้าสองครึ่งคือค่ากันไปหมดนะคะ ลูกค้านะสำหรับ อ่าชุดนี้นะคะ ตกแค่ศอกละ ยี่สิบสี่บาทนิดๆอ่าลูกค้า เหมาทั้งหมดเลยหมื่นห้านะคะ ลูกค้าได้ทั้งหมดอยู่ที่ ร้อยห้าตัวนะคะ ลูกค้ารวมแถมหนึ่งตัวตรงนี้นะคะ คือร้อยห้าตัวนะคะ ลูกค้า อ่ะลูกค้าจัดกันได้เลยนะคะ ลูกค้านะโคตรจะถูกนะคะ ลูกค้า เอาไปทำแบบ เฟอร์นิเจอร์เป็นแบบพวก อะไรต่ออะไรที่ตามงานลูกค้าได้เลยนะคะทำได้ทุกอย่างสำหรับไม้สักนะคะ ลูกค้า ความทนความอะไรนี่เขาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เรื่องความทนนิชาบอกเลยไม้สักนะคะ ถึงเขาจะจัดอยู่ในไม้เนื้ออ่อน แต่ความทนเรื่องปวก เรื่องแดดเรื่องฝน รับประกันเลยนะคะ อยู่ได้เป็นร้อยๆปีนะคะ ลูกค้า นิชาบอกเลยอยู่ได้เป็นร้อยๆปี ความทนของเขาคือ จริงๆแล้วทนยิ่งกว่า ไม้มะค่า ไม้ประดู่ ไม้เต็งไม้อะไรอีกนะคะ ลูกค้า ไม้สักนี่คือทนที่สุดนะคะ ดีที่สุด แพงที่สุด ลายสวยที่สุดก็คือไม้สักนะลูกค้า เอาจริงๆนะคะ ปวกปึกกินของเขาไม่ได้เลยนะคะ ปวกปึกกินไม่ได้ก็คือไม้สักจะอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตนะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้านะ ไม้มะค่า ไม้ประดู่ ปวกอาจจะไม่กินแต่มอดกินนะลูกค้า มอดกินนิชาแบบไปรื้อมาหนาสามนิ้ว มอดกินหมดเลยลูกค้า หนาสามนิ้วยังไม่รอดนะคะ มะค่าโมงนี่แหละค่ะ หนาสามนิ้วไม่รอด อ่ะลูกค้าจัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับราคานี้นะคะ หมื่นห้านะคะ ลูกค้า ตกอยู่ที่ศอกละแค่ยี่สิบสี่บาทนะคะ ลูกค้านะสำหรับ อ่าหน้าสามนะคะ ลูกค้า จัดโปรนำเสนอให้ลูกค้าแบบถูกๆกันไปเลยนะคะ ยามเย็นนะคะ ยามเย็นย่ำสนธยานะคะ ลูกค้า ไม้สักเรามามีเยอะนะคะ ช่วงนี้มีเยอะนะคะ ลูกค้า มีออเดอร์ที่จะไปรื้ออีกนะคะ ซึ่งไม้สักสั้นเรามีเยอะมากนะคะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังเยอะมากแต่อะไรนิชายังไม่มีเวลานำเสนอ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นิชาทำน็อกดาวน์ด้วยอาจจะต้องต้องใช้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไม่ได้นำเสนอลูกค้าเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องรอเอาไว้ใช้น็อกดาวน์เพราะว่าจะขึ้นหลายหลังนะคะ ลูกค้า จะขึ้นน็อกดาวน์อยู่ประมาณเอ่อ สี่ห้าหลังนะคะ ลูกค้านะ <laughs> เดี๋ยวยังไงลูกค้าก็ ติดตามนิชานะคะ ติดตามน็อกดาวน์ได้นะคะ กับราคาที่แบบว่า ราคาแล้วก็ไม้แบบดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะ ตอนนี้นี่ลูกค้าจะซื้อไม้สักนะคะ ไม้เครื่องชุดนี้ จัดได้เลยนะคะ ลูกค้าดูความสวยงามนะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ ลูกค้าบ๊ายบายค่ะ